สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ช่อง ทองนพเก้า ตอนนี้ครับมารีวิว นี่ขึ้นมาด้านบนมาชมสกายวอล์คเขาค้อสกายวอล์คเขาค้อครับตอนเย็นนี่พระอาทิตย์กำลังตกดินวิวครับ โอ้ได้360 องศาเลย รอบเลยรอบเลยสกายวอล์คเขาค้อครับนี่มาชมความสูง นี่ครับชมวิวได้360 องศา นู่นครับได้หมดเลยครับ รอบๆก็จะเป็นภูเขาด้านรอบครับตอนนี้เราเดินไปชมสกายวอล์ค เขาค้อครับ ช่วงแรกก็จะเป็นพื้นเหล็ก แล้วก็มีหญ้าเทียมปูให้ก่อน สกายวอล์ค จากนั้นเราก็เดินชมไปโน่นเป็นกระจก <laughs> เป็นกระจกครับต้นเสียวความเสียวเพิ่มความเสียวขึ้น นี่ผู้ใดที่จะมาเที่ยวสกายวอล์คเขาค้อมาครับ นี่ ความเสียวทุก เห็นไหมครับคนที่เดินเที่ยวไปโน่น ความใสเสียวแล้วมันก็จะเป็นกระจกมองเห็นวัดผาซ่อนแก้วได้ครับ มองเห็นวัดผาซ่อนแก้วตอนนี้แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินได้ครับตอนนี้เวลา ประมาณ6 โมงแลงก็มีพระอาทิตย์ตกดินเอามาเบิ่งได้นะตอนนี้ก็เวลาเกือบ5 โมงกว่าๆนะครับตอนเย็นมาเที่ยวสกายวอล์คเชียงคานเอามาขอครับสกายวอล์คเขาค้อครับ นี่ดูความใสๆของกระจกมองไปด้านล่างครับ ชมนะครับโอ้บรรยากาศวิวสวยมากครับ ชมเขาได้360องศาเลยทีเดียวนี่ รอบ เลยครับรอบเลย ก็อยากให้พี่น้องมาเที่ยวครับมาเที่ยว นี่สกายวอล์คครับ ชมมาเที่ยวได้ รอบเห็นหมดเลยเห็นหมดเลยเห็นเขาหมดเลยครับ รีวิวท่านชม นักท่องเที่ยวก็ทยอยมา ยามแลงครับ เราเดิน เราค่อยเดินเนาะ <laughs> ก็เสียวๆเหมือนกัน <laughs> ก็เสียวๆเหมือนกันแหละครับต้องค่อยๆย่างดิ เพิ่มความเสียว <laughs> นี่ครับผู้ใดย่านมาบ่ได้นะครับ ความเสียวความใส อยากไปแล้วครับ เวลาเดินต้องจับ ลมมันแหงลมมันแหง มองไปด้านล่างนะครับโอ้ ลมแรงมากลมแรงมาก
ได้กลับไม่ได้
<laughs> เสียวมาก ผมว่ากระจกมันใสครับแต่ความเสียว กระจกมันใสมากเลยครับ โอ้ย เดินมาชมวิว เป็นการมองเห็นวัดผาซ่อนแก้วเลยนะครับตรงนี้ครับ เราจะมองไปเห็นวัดผาซ่อนแก้วได้ บรรยากาศยามแลงครับ อากาศเย็นๆ ยามมื้อเว็นกะฮ้อนเนาะ แต่นี่มาตอนเย็นยามแลงครับ เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆ บรรยากาศดีครับ นี่คือด้านล่างของสกายวอล์คเขาค้อ ซื้อบัตรผ่านประตู 80 บาทครับ บัตรผ่านประตู 80 บาท เราก็มาชมความงาม มาชมวิวสวยๆ ได้ ท่านใดที่ชมคลิปอยู่เนาะ ช่องทองนพเก้า ช่องทองนพเก้านะครับ ก็เป็นทางเดิน นี่นะครับ ท่านใดที่ชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ